ตัวนี้นะครับก็จะเน้นแต่งนะครับเป็นแบบโทนที่เขาเรียกว่าดุๆเลย อย่างตัวนี้ลูกค้าก็จะชอบแม็กที่เป็นลายก้านหน่อยก็จะเป็นตัวนี้เป็นลายใบพัดเป็นแบบก้านๆนะครับผม สวัสดีครับ อยู่กับกุ้งนะครับ วันนี้กุ้งก็อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะพามาดูตัว สี่ ประตู xlt นะครับ อันนี้คือแต่งนะครับ ก็พร้อมส่งมอบลูกค้าแล้วนะตัวนี้นะครับก็จะเน้นแต่งนะครับ เป็นแบบโทนที่เขาเรียกว่าดุๆเลยนะครับ เป็นสีดำนะครับ มีคลิปแดงบ้างตัดกันไปอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าโทนเนี่ยก็คือลูกค้าจะเน้นแบบความดุดันของตัวรถนะครับผม ก็เดี๋ยวดุดันยังไงหรือว่าเป็นชุดแต่งแล้วมีอะไรบ้างยังไงเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆกันก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มที่ด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าเลยเอาจุดที่เห็นชัดสุดก่อนเลยนะครับก็คงจะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ ด้านหน้านะครับก็กระจังนะครับตัวนี้เปลี่ยนให้นะครับจากฟอนต์เดิมที่เป็นโลโก้คำว่า Ford กลมๆสีสีเงินๆนะครับตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือ F O R D นะครับเป็นคำว่า Ford ตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นฟอนต์ที่เขาเรียกว่าจะเอาแบบ two-tone หรือว่าจะเป็นสีเดียวหรือว่าสีล้วนก็ได้นะครับจะเอาเป็นสีอะไรก็ได้นะครับแต่อย่างที่บอกครับลูกค้าก็จะเน้นโทนดำตัดแดงก็จะเน้นความดุดันหน่อยนะครับตัวนี้ก็เลยออกมาเป็นสี two-tone นะครับผม ตัวด้านบนนะครับจากตัวของกระจังหน้าแล้วเนี่ยก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟนะครับไฟด้านหน้าของกระจังเนี่ยก็จะมีให้เลือกสองแบบจะมีแบบสีเหลืองแล้วก็แบบสีขาวนะครับอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับสำหรับไฟสามจุดแต่ถ้าบางคนไม่ชอบไม่อยากยุ่งกับระบบไฟก็ไม่ต้องติดก็ได้นะครับอันนี้อยู่ที่ความชอบนะครับผมแล้วก็ถัดขึ้นมาด้านบนของตัวกระจังนะครับก็ด้านบนเลยตัวนี้สกู๊ปนะครับตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงใหญ่นะครับผมเป็นสกู๊ปแบบเต็มฝากระโปรงเลยนะครับสกู๊ปเนี่ยก็มีให้เลือกนะครับจะเอาเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าสีล้วนก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบตัดกันแบบนี้ก็ได้นะครับตัว นี้ที่อยู่ด้านบนนะครับจะเอาเป็นรูปตัว แรดหรือว่ารูปม้าก็คือได้นะครับอยู่ที่ความชอบนะครับว่าอยากได้แบบไหนสำหรับตัวนี้ก็ลูกค้าอยากได้เป็นแบบม้าก็จะเป็นม้าสีแดงนะครับดูสวยดีนะสำหรับม้าสีแดงครับผมก็เดี๋ยวถัดจากตัว ตัวนี้ถัดจากตัวกระจังแล้วก็ตัวสกู๊ปที่อยู่ด้านบนไปก็คือเป็นตัวนี้นะครับครอบไฟหน้าครอบไฟหน้าเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าความสวยงามแล้วก็ทำให้รถดูมีมิติขึ้นมันก็จะรับกับตัวกระจังนะครับพวกกระจังก็จะเป็นสีดำล้วนตัวนี้ก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับก็ดูสวยงามนะครับลงตัวมีคำว่า Ranger ติดอยู่ตรงครอบไฟให้เรียบร้อยนะครับกันรอยขีดข่วนได้ด้วยนะที่จะเกิดกับตัวไฟที่อยู่ด้านหน้าของตัวไฟซีแลมของโรงงานนะครับสำหรับเจ้าตัวครอบไฟหน้านะครับ ด้านข้างตัวรถก็จะเป็นตัวด้านบนก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อมีให้เลือกนะครับ มี หก นิ้ว มี เก้า นิ้วนะครับผมมีแบบเรียบแบบหมุด ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อ ตัวนี้จะเป็นแบบ หก นิ้วนะ แล้วก็มีหมุดหลอก หมุดหลอกเนี่ยจริงๆก็คือจะเป็นแบบหลอกนะครับ เราไม่ได้เจาะตัวถังรถนะ เพราะว่าเวลาแต่งรถเราไม่เน้นเจาะเจาะหรือว่าเขาเรียกว่าทำให้ตัวรถเสียหายนะครับ อย่างตัวเนี้ยถ้าเกิดในอนาคตลูกค้าไม่ชอบก็ไปแกะแล้วก็ทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ มันก็จะดูสวยงามขึ้น ไม่มีรอยเขาเรียกว่ารอยเจาะหรือรอยอะไรนะครับสำหรับแบบนี้เป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้ว มันจะพอดีกับตัวแม็กกับยางที่เปลี่ยนออกมาเลยนะครับ แม็กกับยางนะครับก็มีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สามสิบ แบบนะครับสำหรับตัวแม็กถ้าเกิดลูกค้าชอบลายแบบไหนเนี่ยก็ก่อนติดตั้งหรืออะไรต่างๆเนี่ยเรามีแบบส่งให้ลูกค้าดูอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถระบุลายที่ชอบได้นะครับสำหรับยางก็มีให้เลือกหลายหลายยี่ห้อครับ มี Maxxis มี Hankook มี Sumac แล้วก็มีอ่าโอตานิอะไรอย่างอะไรพวกนี้ครับก็คือสามารถระบุได้นะครับ อย่างตัวนี้ลูกค้าก็จะชอบแม็กที่เป็นลายก้านหน่อยก็จะเป็นตัวนี้เป็นลายใบพัดเป็นแบบก้านๆนะครับผมตัวนี้ก็จะติดเป็นแม็กขนาดไซส์ สิบแปด นิ้วนะครับเป็นยาง เอ ที นะ ยาง เอ ที ขนาด สิบแปด นิ้วก็จะดูเต็มซุ้มพอดีครับสำหรับตัวนี้นะครับผมดูสวยงามนะครับ ถ้าเราขยับเล่นเป็นตัว ยี่สิบ หรือว่าใช้ขอบที่มันใหญ่ขึ้นตัวแก้มยางอะครับมันก็จะบางลงนะครับ ความเขาเรียกว่าความความสมดุลหรือว่าความสวยงามของแม็กผมว่ากำลังดีที่อยู่กำลังดีเนี่ยอยู่ประมาณ สิบแปด นิ้วนะครับกำลังสวยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราขยับมาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างจากตัวด้านหน้าเนี่ยก็ตัวนี้นะครับเป็นสติกเกอร์สติกเกอร์ลายสาดโคลนนะครับมีแบบให้เลือกเหมือนกันนะครับ มีหลายแบบนะครับ สีของสติกเกอร์ก็สามารถระบุได้ อย่างตัวนี้ลูกค้าอยากได้สติกเกอร์ที่เป็นรูปม้านะครับ ก็สามารถติดตั้งให้ได้เลยนะครับ สติกเกอร์ลายสาดโคลนชอบแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน แต่เรามีแบบให้ลูกค้าเลือก อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนของตัว กระบะท้าย ตัวนี้ติดตั้งบาร์เหล็กมาให้แล้วนะครับ บาร์เหล็กตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ก็จะเป็น บาร์เหล็กที่สามารถรองรับการติดตะแกรงหรืออะไรเงี้ยในอนาคตถ้าเราจำเป็นต้องเป็นเขาเรียกว่า camping หรืออะไรต่างๆครับผมสามารถซื้อตะแกรงมาติดตั้งเพิ่มได้นะครับ ก็รองรับในเรื่องของการใช้งานในอนาคต หรือว่าจะเป็นการวางของสัมภาระอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถวางพาดได้เลยนะครับสำหรับตัว บาร์เหล็กคันนี้นะครับ เป็นบาร์เหล็กของ Outlander นะครับผม สำหรับด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเน้นเรียบนะครับ ก็ลูกค้าชอบแนวเรียบๆสำหรับฝาท้ายนะครับผมก็จะติดเป็นตัวนี้แทนนะครับ ก็มีครอบไฟหน้าให้แล้วมีครอบไฟท้ายให้ครอบไฟท้ายก็กันรอยขีดข่วนได้ แล้วก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูสวยงามขึ้นเพราะว่าไฟท้ายมันดูดูสวยขึ้นนะครับสำหรับเจ้าตัว ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ liner ติดตั้งมาให้ครบนะครับ ก็จะเป็น liner แบบเขาเรียกว่าเป็นแบบตัดขอบนะครับ เพราะว่าตัว Next Gen ตัวใหม่ๆครับมันจะมีตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วตัวขอบกระบะนะครับ ก็รองรับก็เรียกว่ารองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมพวก roll bar sport bar พวกนี้ไม่ได้เจาะตัว ตัวขอบกระบะเลยนะครับ เพราะว่าตัว ขอบกระบะของ Next Gen นะครับทำมารองรับในเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์เสริมพวกบาเหล็กอยู่แล้วนะครับก็เป็นไงบ้างครับชุดแต่งของตัวคันนี้อาจจะดูไม่เยอะแต่ก็ดูสวยงามนะครับแล้วก็ดูค่อนข้างลงตัวนะครับไม่เยอะเกินไปแล้วก็ดูไม่น้อยเกินไปเป็นสีดำที่เน้นความดุดันของตัวรถสำหรับลูกค้าที่ชอบแนวแบบนี้ก็สามารถ inbox หรือว่าโทรมาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้เดี๋ยวกุ้งกุ้งขึ้น contact ไลน์ไว้ด้านล่างนะครับผมยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันพาดูแบบ real ๆแล้วก็ไวๆเลยสำหรับตัวชุดแต่งนะครับผมกุ้งอาจจะไม่ได้พูดในส่วนของอุปกรณ์เสริมหรือฟังก์ชันการใช้งานใดๆเลยนะครับก็เน้นเฉพาะของแต่งเลยเพราะว่าอันนี้กุ้งก็จะพาดูในส่วนของตัวของแต่งโดยเฉพาะแต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากรู้สเปคหรืออะไรต่างๆครับสามารถไปดูในวิดีโอ list ของกุ้งที่อยู่ก่อนหน้านี้ได้นะครับหรือถ้าเกิดไม่ถูกยังไงเดี๋ยวกุ้งขึ้นตัว การ์ดไว้ให้ก็แตะที่การ์ดแล้วไปดูสเปคของตัวรถได้นะครับผมก็ ดุดันสำหรับสีดำตัวนี้นะครับก็ถ้าเกิดชอบแนวนี้ก็ทักมาได้เลยนะครับยินดีตอบคำถามยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ